Toyota กลับมาอีกครั้งกับรถกระบะรุ่นใหม่ที่บอกได้เลยว่าโคตรล้ำสมัย นั่นคือ Toyota Stout สองพันยี่สิบห้า รถกระบะรุ่นนี้ไม่ใช่แค่ดูดีแต่ยังมาพร้อมสมรรถนะที่น่าทึ่ง เหมาะอย่างยิ่งสำหรับตลาดประเทศไทยที่ผู้คนชื่นชอบรถกระบะที่ทั้งแรงและสวย ดีไซน์ด้านหน้าของ Stout โดดเด่นมากมาพร้อมไฟหน้าแบบเลดที่บางเฉียบไฟ daylight ดีไซน์โฉบเฉี่ยวและกระจังหน้าขนาดใหญ่ที่มีโลโก้ Toyota แบบเรืองแสงดูทันสมัยฝากระโปรงหน้าถูกออกแบบให้มีเส้นสายที่คมชัด เพิ่มความสปอร์ตและดุดันได้อย่างลงตัว มองจากด้านข้างตัวรถมีเส้นสายที่บึกบึนซุ้มล้อขยายออกมาให้ความรู้สึกแข็งแกร่ง ล้ออัลลอยขนาดใหญ่แอร์ละลายเส้นที่วิ่งตลอดความยาวของตัวรถเสริมภาพลักษณ์ความเป็นรถกระบะพรีเมียม ด้านท้ายของรถมีไฟท้ายเลดดีไซน์ตัวทีที่สะดุดตามากพร้อมสัญลักษณ์ Toyota ขนาดใหญ่ตรงกลางและท่อไอเสียสี่ท่อที่ให้ความรู้สึกเหมือนรถสปอร์ต ภายในห้องโดยสาร Toyota Stout ใหม่เน้นความหรูหราและเทคโนโลยีล้ำสมัย มีหน้าจอสัมผัสขนาดใหญ่ตรงกลาง เชื่อมต่อ Apple CarPlay และ Android Auto ได้อย่างลื่นไหลมาพร้อมเบาะหนังคุณภาพสูงระบบปรับอากาศอัตโนมัติแบบ Dual Zone และพื้นที่ห้องโดยสารที่กว้างขวางนั่งได้สบายถึง ห้า คน ในส่วนของขุมพลังยังไม่มีการเปิดเผยรายละเอียดอย่างเป็นทางการ แต่คาดว่า Toyota จะมีตัวเลือกเครื่องยนต์ไฮบริดมาให้ด้วยซึ่งเหมาะมากกับผู้ใช้งานในไทยที่ต้องการความประหยัดและรักโลกในเวลาเดียวกัน ด้านระบบความปลอดภัยก็จัดเต็มตามสไตล์ Toyota ทั้งระบบเตือนการชนระบบช่วยเบรกระบบเตือนจุดอับสายตาและกล้องมองรอบคันช่วยให้การขับขี่มั่นใจยิ่งขึ้นไม่ว่าจะในเมืองหรือต่างจังหวัด Toyota Stout สองพันยี่สิบห้า กำลังจะเป็นหนึ่งในรถกระบะที่มาเปลี่ยนเกมในประเทศไทย ทั้งรูปลักษณ์ที่ทันสมัยเทคโนโลยีระดับพรีเมียมและความคุ้มค่าที่เหนือชั้นถ้าคุณกำลังมองหารถกระบะที่ทั้งเท่ แรงและล้ำต้องจับตารุ่นนี้ไว้ให้ดี Toyota กลับมาอีกครั้งกับรถกระบะรุ่นใหม่ที่บอกได้เลยว่าโคตรล้ำสมัย นั่นคือ Toyota Stout สองพันยี่สิบห้า รถกระบะรุ่นนี้ไม่ใช่แค่ดูดีแต่ยังมาพร้อมสมรรถนะที่น่าทึ่ง เหมาะอย่างยิ่งสำหรับตลาดประเทศไทยที่ผู้คนชื่นชอบรถกระบะที่ทั้งแรงและสวย ดีไซน์ด้านหน้าของ Stout โดดเด่นมากมาพร้อมไฟหน้าแบบเลดที่บางเฉียบไฟ daylight ดีไซน์โฉบเฉี่ยวและกระจังหน้าขนาดใหญ่ที่มีโลโก้ Toyota แบบเรืองแสงดูทันสมัยฝากระโปรงหน้าถูกออกแบบให้มีเส้นสายที่คมชัด เพิ่มความสปอร์ตและดุดันได้อย่างลงตัว มองจากด้านข้างตัวรถมีเส้นสายที่บึกบึนซุ้มล้อขยายออกมาให้ความรู้สึกแข็งแกร่ง ล้ออัลลอยขนาดใหญ่แอร์ละลายเส้นที่วิ่งตลอดความยาวของตัวรถเสริมภาพลักษณ์ความเป็นรถกระบะพรีเมียม ด้านท้ายของรถมีไฟท้ายเลดดีไซน์ตัวทีที่สะดุดตามากพร้อมสัญลักษณ์ Toyota ขนาดใหญ่ตรงกลางและท่อไอเสียสี่ท่อที่ให้ความรู้สึกเหมือนรถสปอร์ต ภายในห้องโดยสาร Toyota Stout ใหม่เน้นความหรูหราและเทคโนโลยีล้ำสมัย มีหน้าจอสัมผัสขนาดใหญ่ตรงกลาง เชื่อมต่อ Apple CarPlay และ Android Auto ได้อย่างลื่นไหลมาพร้อมเบาะหนังคุณภาพสูงระบบปรับอากาศอัตโนมัติแบบ Dual Zone และพื้นที่ห้องโดยสารที่กว้างขวางนั่งได้สบายถึง ห้า คน ในส่วนของขุมพลังยังไม่มีการเปิดเผยรายละเอียดอย่างเป็นทางการ แต่คาดว่า Toyota จะมีตัวเลือกเครื่องยนต์ไฮบริดมาให้ด้วยซึ่งเหมาะมากกับผู้ใช้งานในไทยที่ต้องการความประหยัดและรักโลกในเวลาเดียวกัน ด้านระบบความปลอดภัยก็จัดเต็มตามสไตล์ Toyota ทั้งระบบเตือนการชนระบบช่วยเบรกระบบเตือนจุดอับสายตาและกล้องมองรอบคันช่วยให้การขับขี่มั่นใจยิ่งขึ้นไม่ว่าจะในเมืองหรือต่างจังหวัด Toyota Stout สองพันยี่สิบห้า กำลังจะเป็นหนึ่งในรถกระบะที่มาเปลี่ยนเกมในประเทศไทย ทั้งรูปลักษณ์ที่ทันสมัยเทคโนโลยีระดับพรีเมียมและความคุ้มค่าที่เหนือชั้นถ้าคุณกำลังมองหารถกระบะที่ทั้งเท่ แรงและล้ำต้องจับตารุ่นนี้ไว้ให้ดี